ไอ้อาร์มคอนโดนี้ใช่ไหมที่มึงมาเกมเนี่ย อาร์ม ใช่นี้ไหม อาร์ม มึงมาเกมตรงนี้ใช่ไหม โอเค ผมคิดว่า มันน่าจะดังแหละ ผม เช็คไม่ได้วะ โทรศัพท์แบตหมด ไปเราก็สุ่มดวงเอาไม่ยังนอนปากกานี้แม่ ห่วย เราก็สุ่มดวงเอา ถ้ามันดังก็ได้ดูถ้ามัน ไม่ดังก็ไม่ได้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ แต่ผมคิดว่ามันจะดังแหละโอ้ย ดีนะวันนี้อากาศไม่ร้อน แต่เหมือนฝนจะตกด้วย ว้ายเดี๋ยวก็ยกล้อใส่ดอกนี่ นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ๋อ อันนี้เราก็อยู่หน้าเซ็นทรัลแล้วเฮ้ยเขามีงานอะไรวะ ไม่ต้องอยากรู้หรอก อยากรู้ไปหมดทุกเรื่องสวัสดีครับ ไปทางไหนมันจะใกล้วะ ถ้าไปทางที่มันใกล้ต้องไปทางหน้าเทอร์มินอลแต่ว่า มันเสี่ยงกับพี่ตำรวจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทางเส้นสุระ2ดีกว่า โอ้รถหลายเหรอวะมุดทางใดดีวะ โอ้โหทำไมเสียวๆเถอะขับรถ พี่ ทำตัวไม่ถูกเลยเจอรถเยอะ เราจอดตรงไหนดีวะ ปรับโหมดกัน ขี่ในเมืองต้องเป็นคันเร่งช้าๆหน่อย เพราะผมไม่ชินคันเร่งเท่าไหร่ไม่ได้ขี่รถนาน รู้สึกว่ารถมันแรง <laughs> ทำไมเขาจอดรถเท่เหรอวะ เฮ้ย ทางไหนเว้ย เอ้ยหลบผมเนี่ยผมขี่รถบ่แข็งอย่ามาจีดาก นี่เจอต้นไม้ต้นนี้ทีไรคิดถึงไอเลอร์ตลอดเลยเด้ ตรงนี้แหละที่ผมชอบแซวกันกับมันตรงนี้ ตะโกนเรียกตำรวจมาจับมันอยู่
ตำรวจมาจอดรถอยู่ตรงนี้มาจับมันหน่อย
ตอนที่มันไปได้อาวันมาใหม่ๆ ก็คิดถึงมันอะ แต่ไม่ไปหามันหรอกอยู่นี่แหละดีแล้ว จอดตรงนี้แหละ ปลอดภัยไว้ก่อน เอ้ย เซเบล โอ้ เท่โพด เพลงมาใครเว้ยเสียเบล แชมป์ประเทศไทยปี 2022 ORBRIC ว่าบักฮานี่ ต้องมาตามด่ากูเนาะมึงนี่ ไปทางไหนดีวะไปทางนี้แหละ โอเคผมไม่รู้นะว่า มันดังหรืออะไรยังไงไหม เนี่ยครับน้องๆพอเราไม่ได้ขี่รถนานเราจังหวะในการตัดสินใจแบบ มันแปลกๆนะ จะไปดีไหมว่าหรือจะยังไง กล้องผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่ถึง ศูนย์ Yamaha ไหมนะเพราะว่าแบตมันเหลือน้อยจานเปอร์แม่งไม่ยอมชาร์จแบตไว้ให้แม่งเอ้ย แต่ผมพยายามจะไปให้ทันศูนย์ Yamaha ไปหากินข้าวฟรี รอ Jchi หน่อยนะจ๊ะ นี่ครับ quick shift down นะคาร์ไม่ต้องใช้ shift down shift down R6 เบรกดีเถอะวะ เราก็มาอยู่ ที่ไหนไม่รู้สักที่แหละในโคราช เอ้ยไฟเขียวก่อนแม่ใจเย็น รถโฟมันจะไปอย่างเดียวเลยเว้ย มาโอ้โห จำปอกตลอดทางอ่ะน้องๆโอ้โห มิดไม่ ความแรงมีได้แค่นี้แหละ หมายถึงผมนะไม่ใช่รถ เส้นนี้เมื่อก่อนมันเป็นตอนที่ผมเรียนอยู่มันยังเป็นถนนแบบ เขาเรียกว่าอะไรถนนแดงอยู่ไหมว่าถ้าจำไม่ผิดเขาเพิ่งมาทำถนนใหม่ชิปดาว ชิปดาวโอ้โหชิปดาวเอา6ใครโทรมาวะ แบงค์แบง กำลังไปใจเย็นไปเลย โทรหาเลยนักหนา ขี่รถอยู่ โอ้ยขี่รถอยู่ มันรับไม่ได้ รับก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วจะโทรมาทำไมเอ้ย บอกก็ไปก็คือไปดิจักอะไร ทำไมคือเป็นคนนิสัยงี้เว้ย บอกไปคือไปดิ หัวหน้าเผ่าพระไอ้พญาหีซิ่งนี่ กดดันผมตลอดเลย จำปอกตลอดทางไปเลยน้องๆ เนี่ยจำปอกผม ผมลืมรัดสายคาง ว่าอยู่ทำไมมันตองแรงตองแรงฟาดหน้าเอิกอยู่ ไม่เป็นไร เราไม่ได้ขี่ไวขนาดนั้น ขอไปเนี่ยครับ เราก็ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใจเย็นวัยรุ่น เอา กาเทเนียมยังอื่นเกือบเม่นตำดากรถเขา นี่ เมื่อเราขี่รถ ไม่สนใจ เกิดอุบัติเหตุอีก ลูกระนาด ไม่ใช่ลูกระนาดถนนพัง เอาลองทายสิว่า ใครอยู่โคราชลองทายสิว่าตรงเนี้ยมันคือส่วนไหนของจังหวัดนครราชสีมา University and วิชาการสร้างสรรค์คนดีมีคุณธรรมนำวิชาการสืบสานงานพระราชดำริเอาลองทายเบิ้ง มันอยู่หมองไหนเอา เฮ้ยจะบอกว่าเรามาเจอเสี่ยเบลใช่นี่ไม่ใช่ เพิ่งเจอกันกับมันเมื่อกี้แต่ทำไมรถมันเหมือนกันอย่างเร็ววะ ไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีครับคุณลุง โอ้ยทำไมอยากวนกลับไปช่วยคุณลุงซื้อไอติมแต่มันจะขี่รถยังไงวะ เห็นแล้วเศร้ามากเลยวะชีวิต อย่างว่าคนเราแม่งต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน ความพยายามก็ไม่เท่ากันโอกาสในการใช้ชีวิตก็ไม่เท่ากัน นะครับเมื่อ เรามีโอกาส ที่มากกว่าคนอื่นก็พยายามทำมันให้ดีครับ หมายถึงบอกตัวเองเนี่ย <laughs> พยายามทำมันให้ดี เรามีโอกาสเรามีช่องทางที่มันมากกว่า คนอื่นก็ต้องรักษามันไว้นะครับ ไออาร์มคอนโดนี้ใช่ไหมที่มึงมาเกมเนี่ย อาร์ม ใช่นี้ไหม อาร์ม มึงมาเกมตรงนี้ใช่ไหม มึงเกมตรงไหนบอกพี่ดิ อันนี้ใช่ไหมที่เขาตามมาเจอ ไออาร์มมัน หนีมานอนเล่นแถวนี้แหละ ใช่คอนโดนี้ไหมอาร์มเหรอ หรือไหนใช่อันนี้ไหมร้านนวดนี้เนี่ยอันนี้มาร้านนวดไทยมันเกมไม่ได้หรือว่าอันนี้วะ ความน่าจะเป็นมันต้องเป็นอันไหนวะอาร์ม พี่เจจะได้ไม่มาอีก ลูกโป่งล่าง เฮ้ยอันนี้แน่นอนเลยนี่ให้เช่ารายวันนี่ อันนี้แน่นอนเลย เอ๊ะว่าแต่รถคุ้นๆนะ นิสสันสีส้มๆเนี่ย เฮ้ย ว่าแต่รถคุ้นๆเหมือนกันนะหรือเราจะวนไปดูวะ ทำไมต้องอยากรู้อยากเห็นว่าชีวิต โรค โอเคเราก็จะถึงศูนย์ Yamaha ไรเดอร์ขับโคราชแล้วนะครับผม โอ้ รถแมงโคตรติด เรามันสายมุดอยู่แล้ว มุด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  ฮอนมักมุด โอ้โห มาจอดตรงนี้รู้สึกเสียวๆยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยมาไกลแท้ บรรยากาศไม่ค่อยดีเลย โอเคครับก็ อะไรวะ แบตจะหมดแล้วอะ โอเคนะครับก็ ผมใกล้จะถึงศูนย์ Yamaha แล้วก็ฝาก ช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับ Jchi นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับผมหน่อยผมต้องรีบปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวแบตผมจะหมดนะครับก็ไม่ได้ชาร์จแบตออกมาก็ขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ